น้องจะ เป่าแคนเพลงที่ทำให้เขาได้รางวัลชนะเลิศเป็นถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพครับ พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
เพลงนี้มีชื่อว่า
ลายสุดสแนนออกยาวครับ
เชิญครับ
ผสมตรงนี้ด้วยเข้าไป
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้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 
โอ้โห ตายแล้วไม่รู้จะฟังหรือจะดูดี
ผม
เอ้ยมัน ผมสารภาพว่าช่วงแรกผมโยกตามเขาผมก็โยกมันก็ไม่ยากแต่พอสักพักพอเอวเขาเริ่มพลิ้วไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมตามไปไม่ได้
อ่า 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 พี่ชุบผมขอดู เอวอย่างเดียวได้ไหมเอวพิ้วๆอย่างเดียว
ไม่ต้องมีแคนได้ไหมลูกขอเอวอย่างเดียว
เอวอย่างเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ได้หมุน
หมุนมันหมุนนะ
ไปเรื่อยนะ